โย่เหนื่อยหน่อยนะเอส เหมือนว่าเราจะไม่ได้คุยกันแบบนี้นานแล้วนะเนี่ย ฉันไงท่าน Jackalope ยังไงล่ะ อยากจะพบฉันอีกครั้งใช่ไหมล่ะ เอาเถอะฉันเฝ้ามองทุกอย่างที่เกี่ยวกับนายอยู่ตลอดนั่นแหละ ถึงช่วงแรกนายจะดูสับสนไปหน่อย แต่ก็ตัดสินออกมาได้ดีทีเดียวนะ ดูเหมือนจะชินกับสถานการณ์ไปแล้วสินะ อืม <laughs> งั้นเหรอ สำหรับฉันแล้วดูเหมือนนายกำลังสนุกไปกับ MILGRAM เลยสินะ <laughs> ฮ่าอย่าเพิ่งอารมณ์เสียสิ แค่ล้อเล่นเองล้อเล่น เอาล่ะ นี่คือผลการตัดสินทั้งหมดในรอบแรกนี้ มาทบทวนสิ่งที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้กันสักหน่อยไหมล่ะ นักโทษหมายเลขหนึ่งฮารุกะ นายตัดสินที่จะให้อภัยเขาสินะ โฮโฮ เปิดมานายก็เริ่มตัดสินใจด้วยความรู้สึกผิดตั้งแต่แรกเลยสินะ เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ยังรู้สึกเห็นใจกับนักโทษคนอื่นอีกหรือเปล่า เอาเถอะ ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะนะ ต่อไปก็นักโทษหมายเลขสองยูโนะนายตัดสินที่จะให้อภัยเขาเหมือนกันสินะ หืม มันไม่น่าสนใจหรอกเหรอ ดูไร้เดียงสาแล้วก็รู้สึกเห็นใจ จากนั้นก็ตัดสินว่าเธอบริสุทธิ์แบบไม่ลังเลใจเลยสินะ กำลังลังเลอะไรอยู่ล่ะ ต้องคิดด้วยหรือไง ฮะ ไม่ได้มีความหมายอะไรแฝงอยู่หรอกนะ เป็นฉันก็คงให้อภัยสาวสวยแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันนั่นแหละนะ ต่อไปนักโทษหมายเลขสามฟูตะ ไม่ให้อภัย หืม อย่างนี้นี่เอง นายคงไร้ความปราณีในการตัดสินครั้งนี้สินะเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นต้องโกรธกันเลยนี่หว่า หมอนี่ก็เป็นฆาตกรเหมือนกับสองคนแรกนั่นแหละ อะไรกัน เอาเถอะ แต่มันก็ดูน่าสนใจสำหรับฉันเลยล่ะ นักโทษหมายเลขสี่ มู ให้อภัย เพราะว่าเธอน่ารักแน่ๆ ฉันเชื่อแบบนั้น แต่แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้นายมาเปลี่ยนใจในเอาตอนสุดท้ายเนี่ยทำเอาฉันอึ้งไปเลย เหมือนว่านายเองจะลังเลจริงๆ ในตอนสุดท้ายนั่นสินะหืม สังเกตเห็นอะไรสินะ นายคงไม่ชอบทัศนคติของเธองั้นสิ <laughs> น่าสนใจชะมัดเลย นักโทษหมายเลขห้าชิโด นายตัดสินว่าให้อภัยผู้ชายคนนี้สินะ อ่า ฉันไม่ได้บอกนายว่าฉันตัดสินไม่ให้อภัยเขาเหรอ รู้ไหมว่าหมายถึงอะไร <laughs> ใจเย็นใจเย็น แค่ลองใจดูเฉยๆเอง รู้นะว่านี่มันเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ก็เห็นว่าหืม มีส่วนที่ให้อภัยคือไม่ให้อภัยของหมอนี่แบบที่ฉันคิดหรือเปล่า น่าสนใจสุดๆไปเลย ถึงงั้นก็เหอะ อยากเห็นสีหน้าหมอนั่นในตอนนี้จังเลยแฮะ นักโทษหมายเลขหก มาฮิรุ ไม่ให้อภัยสินะ แต่เธอเป็นคนที่ฉันชอบนะแต่ก็น่าผิดหวังจริงๆ หืม ตอนแรกเหมือนจะให้อภัยแต่นายก็เปลี่ยนใจอย่างนั้นเหรอ นายคงจะจำแต่สิ่งที่เลวทรามมากกว่าความดีที่อยู่ในตัวของเธองั้นสินะเนี่ย แต่แล้ว เธอทำอะไรผิดล่ะ หืม หืม ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายมองเธอคนนี้ยังไงกันน่ะ แต่นายคือผู้คุมของที่นี่ การตัดสินใจถึงขึ้นอยู่กับนาย นักโทษหมายเลขเจ็ด คาซุอิ นายตัดสินว่าให้อภัยงั้นสินะ ดูเหมือนนายจะมั่นใจตั้งแต่เริ่มเลยนะ เหมือนกับตอนที่ตัดสินซากุไรฮารุกะยังไงล่ะ <laughs> แต่สีหน้าตอนตัดสินต่างออกไปหน่อยแหละนะ คงรอไม่ไหวที่จะได้เห็นเรื่องราวที่แท้จริงใช่ไหม หรือว่านายคาดหวังอะไรอยู่ในใจอีกล่ะ ชินกับการเป็นผู้คุมขึ้นบ้างแล้วหรือยัง อ่านใจ แล้วก็ลองค้นหาดูสิ นี่แหละความสนุกละ นักโทษหมายเลขแปด อามาเนะ หา ไม่ให้อภัยงั้นเหรอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ถ้ามือฉันไม่นุ่มนิ่งคงปรบมือให้ไปแล้วล่ะ นี่มันนี่มันนายดูเป็นผู้คุมที่ดีเกินคาดเลยนะเนี่ย เพราะก่ออาชญากรรมมาจริงๆไม่เกี่ยวด้วยว่าจะเป็นเด็กหรือเปล่า ฮะ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นกันล่ะ คิดว่าต้องตระหนักถึงความผิดของเธองั้นสิฮะ ไม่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 มีทางหรอกนะ นักโทษหมายเลขเก้ามิโคโตะ ไม่ให้อภัยเหรอ งั้นเหรองั้นเหรอนี่มันเยอะเกินคาดเลยนะเนี่ยได้ยินมาว่าหมอนี่ค่อนข้างแปรปรวนสินะเหมือนว่าเป็นคนแปลกๆเข้าใจยากโทษทีโทษที หมอนี่ไม่ปกติสุดๆเลยล่ะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน แต่ก็ต้องพิจารณาแหละนะแต่ถ้าทำให้ MILGRAM เดือดร้อนก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดละนะ นักโทษหมายเลขสิบโคโตโกะ ตัดสินว่า ให้อภัยงั้นเหรอ นั่นสินะ อย่างที่ฉันเคยบอกไปว่าเธอดูไม่เหมือนใคร สำหรับฉันเธอก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นหรอก ครั้งแรกเลยนะที่นักโทษคนนี้พยายามต่อรองคำตัดสินแต่นายก็ตัดสินให้เธอบริสุทธิ์อยู่ดี ให้ตายสิ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอะไรที่ทำให้นายตัดสินใจเรื่องนี้ในฐานะที่มาทำงานที่นี่แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามการตัดสินใจของนายทั้งหมดนั่นน่ะมีผลอย่างมากเลยนะ ใช้มันให้ดีด้วยล่ะ เอาล่ะนี่ก็คือผลการตัดสินในรอบนี้ เป็นไปตามที่คาดหวังไหมล่ะ ไม่งั้นเหรอ ก็นะไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วล่ะชีวิตไม่มีอะไรตามแผนทุกอย่างหรอกถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นพวกเขาคงไม่ลงมือฆาตกรรมคนพวกนั้นหรอกยังไงก็ตาม พยายามได้ดีนะเอส ฉันจะกลับไปนอนจนกว่าจะถึงการตัดสินรอบต่อไป ตกลงนะ เมื่อนายตื่นจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การตัดสินใจของนายก็จะส่งผลกับนักโทษพวกนั้นไปด้วย หมายถึงอะไรงั้นเหรอ นายจะได้เห็นเองในไม่ช้านี่แหละ อย่าถามอะไรที่ไม่จำเป็นสิ กลัวเหรอ อืม อย่าคิดมากไปเลยนะ เพราะยังไงมันก็ผ่านไปแล้วยังไงล่ะ แต่ว่านายก็คงไม่อยากจะเห็นชะตากรรมของนักโทษที่ตัดสินไปแล้วสินะ อะ ดูเหมือนเราจะคุยกันนานเกินไปแล้วนะ หน้าที่ของนายเสร็จแล้วไปพักผ่อนเถอะ นั่นแหละนั่นแหละ นายทำงานได้ดีมากเลยล่ะเอส ฉันยังคาดหวังในตัวนายอยู่นะ เอาล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะเอส การตัดสินในรอบแรกของ MILGRAM จบลงแล้วล่ะ